ครับงานบ้านบิวอินนะครับคลิปนี้ต่อจากคลิปที่แล้วนะครับ อันนี้คือจบงานนะครับ เตรียมส่งมอบงานนะครับ นี่ครับประมาณนี้นะครับ อันนี้ไฟ แอล อี ดี นะครับ โชว์วางของครับ ข้างล่างก็มีบานนะครับ เป็นมือจับในตัวครับแบบเพ่นะครับ มีชั้น ลอยตัวนะครับ ข้างก็เป็นตู้นะครับ ชั้นเก็บของนะครับ ประมาณนี้ครับ เป็นมือจับสีดำนะครับ เป็นมิเนียมนะครับ ฝั่งนี้ครับ เป็นงานผนังนะครับ กับมีตู้ใบหนึ่งครับ นี่ก็เป็นงานซ้อร่องนะครับ นี่ครับทำร่องนะครับ บิวปลั๊กไฟขึ้นมาครับ ประมาณนี้ครับ นี่ก็บิวปลั๊กไฟขึ้นมาครับ ท็อปเป็นลามิเนตครับ ลายหินครับ ภายในก็เป็น ชั้นนะครับ มีบานปิดเปิดนะครับ ประมาณนี้นะครับ อันนี้เป็นบานซอฟต์หมดเลยนะครับ เนี่ยครับ กล่องม่านก็ มีคิ้วด้วยครับคิ้วไม้ครับ งานนี้จะเป็นงานลามิเนตหมดเลยนะครับ เป็นไม้ เอ็ม บี เอส นะครับ อันนี้ชุดทีวีนะครับ มีลิ้นชักสี่ใบนะครับ ทับก็เป็นสีดำนะครับ บิวปลั๊กไฟสวิตช์ไฟขึ้นมานะครับผนังแขวนทีวีนะครับ มีคิ้วด้วยนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตู้นะครับ วางของมีบานนะครับซ้ายขวา ตรงกลางก็เป็นโชว์นะครับ มีไฟ แอล อี ดี นะครับ เนี่ยประมาณนี้ครับ ภายในก็เป็น วางของครับมีชั้นลอยตัวนะครับ ข้างล่างก็มีไฟ แอล อี ดี ครับ สวิตช์ก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ ปิดเปิดครับ ประมาณนี้ครับ ไปดู อันนี้เป็นห้องโถงครับ ดูภาพโดยรวมครับ เราไปดูห้องครัวกันครับมีห้องครัวด้วยนะครับ อันนี้เป็นชุดครัวนะครับ ที่บิวขึ้นมานะครับ อันนี้ตู้ข้างล่างครับมีลิ้นชักนะครับสามใบ บานนะครับ มีชั้นด้วยนะครับ อันนี้ก็เหมือนกันนะครับ เป็นมือจับในตัวนะครับแบบเพ่นะครับ รางก็เป็นแบบซอฟต์นะครับ อันนี้เป็นชุดครัว นี่ตู้แขวนนะครับ ก็มีบานครับ ตรงนี้เป็นที่วางของครับ ข้างบนก็เป็นบาน นี่ครับ ตัวบนนี้จะไม่มีชั้นนะครับ แล้วก็มีไฟ แอล อี ดี นะครับ สวิตช์อยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็มีกระจก ชาดำนะครับ บิวปลั๊กไฟมาสองตัวนะครับ ชุดครัวก็ประมาณนี้นะครับ โอเคครับไปดูชั้นสองกันนะครับอันนี้เป็น ชั้นสองนะครับเข้าไปดูห้องนอนกันนะครับ นี่นะครับ นี่เป็นเชลฟ์วางของครับเป็นชั้นนะครับ ตรงนี้ก็มีลิ้นชักนะครับท็อปครับ มีปลั๊กไฟนะครับ นี่ชุดทีวีนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นไฟ แอล อี ดี นะครับ ทับก็เป็นลามิเนตลายหินอ่อนสีดำนะครับ นี่ครับเดี๋ยวเปิดไฟ แอล อี ดี ให้ดูนะครับ ตรงนี้จะมีสวิตช์นะครับบิวขึ้นมานะครับ นี่นะครับ จะมีคิ้วไม้ด้วยนะครับ ลิ้นชักสี่ใบนะครับ นี่ครับภายในเก็บสีนะครับ ขอบอันนี้ยิงแดบนะครับ มือจับในตัวนะครับข้างล่างครับเป็นเพ่นะครับ ราง รางชักเป็นรางซอฟต์นะครับ ตรงข้างนี้ก็เสาะร่องนะครับ ดูกล่องม่านนะครับ นี่ครับ ชุดหัวเตียงนะครับผม ตรงกลางเป็นเบาะนะครับ มีโคมไฟนะครับหนึ่งดวงครับ ก็บิวปลั๊กไฟกับสวิตช์มาตรงนี้ครับ หัวเตียงก็จะมีกล่องลิ้นชักสองใบนะครับ ท็อปเป็นสีดำลายหินนะครับ สองข้างครับ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็จะมีไฟ แอล อี ดี ตรงข้างครับ นี่ครับ สวิตช์อยู่ตรงนี้นะครับ นี่ครับเปิดไฟ แอล อี ดี มาครับ ก็เตียงมีลิ้นชักสองใบนะครับ ภาพรวมครับ ประมาณนี้นะครับ
Jet planes in the night sky with you. Getting high in the sunrise with you.
ไปดูอีกห้องหนึ่งนะครับ ห้องนั้นจะมีบิวตู้เสื้อผ้านะครับ มาดูห้องนี้กันนะครับ นี่เป็นตู้เสื้อผ้านะครับ อันนี้ก็สวิตช์ไฟมีไฟ แอล อี ดี ครับในตู้นะครับ นี่ก็เป็นบานครับชั้นวางของนะครับ มีบานกระจกใสนะครับ จับสีดำนะครับ ประมาณนี้ครับ อันนี้ฝั่งนี้ก็จะเป็นบานเปิดนะครับ จะมีไฟ ในตัวนะครับ เปิดปิดใช้บานนะครับ เปิดปิดครับ ปิดบานไฟก็ดับนะครับ ประมาณนี้ครับ ภายในก็มีลิ้นชักนะครับ เก็บของนะครับ หกใบครับ มีราวครับ ดูฝั่งข้างในครับ เป็นทรงตัว L นะครับ ตู้เสื้อผ้าใบนี้ครับ นี่ครับ ฝั่งนี้ก็เป็นลิ้นชักสามใบครับ ประมาณนี้ครับ มือจับเป็นสีดำนะครับ อันนี้ชุด แต่งตัวครับโต๊ะเครื่องแป้งครับก็มีกระจกนะครับ มีลิ้นชักสองใบครับ ลามิเนตสีขาวนะครับเป็นลายหินอ่อนนะครับ ตรงข้างก็เป็นเสาะร่องนะครับ มีไฟ แอล อี ดี ตรงข้างนะครับ มีสวิตช์อยู่ตรงนี้นะครับ นี่ครับ มีปลั๊กไฟด้วยครับ บิวปลั๊กไฟขึ้นมา มาดูตู้วางของอีกใบนึงครับ นี่ครับ อันนี้บานเป็นบานกระจกใสนะครับ มีคิ้วนะครับ มือจับสีดำนะครับ ภายในมีไฟ แอล อี ดี นะครับ ตู้วางของนะครับ เป็นบานกระจกใสครับ ข้างล่างก็มีบานทึบนะครับสี่บานครับ ภายในก็มีชั้นวางของครับชั้นลอยนะครับ ประมาณนี้ครับ ฝั่งนี้ก็โชว์ครับวางของเป็นชั้นนะครับ มี นี่เป็นกล่องลิ้นชักนะครับ ใส่เบาะนั่งได้นะครับแข็งแรงนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ Subscribe ด้วยนะครับขอบคุณครับ